เรียนมิสเตอร์ชินคุโบะกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ท่านฉัตรชัยอุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ท่านสุนทรคงทองสัง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุง ท่านสมบูรณ์เต็มชื่นนายอำเภอเขาชัยสน และหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเขาชัยสน ภาคีเครือข่าย และพันธมิตรร่วมโครงการทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมนายแพทย์กัมปนาทเกษมสัตย์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาชัยสน ขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และพันธมิตรผู้สนับสนุนโครงการทุกฝ่ายเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เลือกโรงพยาบาลเขาชัยสนเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในภาคใต้สำหรับโครงการ Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ซึ่งได้มอบพลังสะอาดให้กับ โซลาร์พลังสะอาดให้กับโรงพยาบาลเขาชัยสนและมีส่วนช่วยทำให้โรงพยาบาลเขาชัยสนลดภาระค่าใช้จ่ายไฟฟ้าลงนะครับ โดยโรงพยาบาลเขาชัยสนเองเป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียงนะครับ เป็นโรงพยาบาลที่มุ่งให้บริการด้านสุขภาพแก่ผู้คนในชุมชนภายในอำเภอเขาชัยสน และในพื้นที่รอยต่อของอำเภอบางแก้วและอำเภอตะโหมดนะครับ เป็นโรงพยาบาลชุมชน 30 เตียงที่มีอาคารทั้งหมด 14 อาคาร มีผู้เข้ารับบริการในแผนกผู้ป่วยนอกทุกวันเฉลี่ยวันละ 300 คน นะครับ แล้วก็มีผู้ป่วยในเนี่ยรักษาอยู่เฉลี่ยโดยวันละ 22 คนนะครับ ให้บริการโดยแพทย์ทั้งหมด 8 ท่านนะครับ แล้วก็บุคลากรทางแพทย์ 75 คนครับ แล้วก็บุคลากรฝ่ายสนับสนุนอีก 80 คนนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลเขาชัยสนถ้าเห็นภาพก็คือจะมีค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณ 200,000 กว่าบาท 230,000 บาทนะครับ ก็หลังจากที่โรงพยาบาลเขาชัยสนได้รับการติดตั้ง Solar for Life ในครั้งนี้นะครับ ใช้ไปประมาณ 1 เดือนกว่า ค่าใช้จ่ายตอนนี้เริ่มมาแตะหลัก 100,000 กว่าบาทแล้ว ซึ่งโดยช่วงที่ผ่านมาไม่เคยแตะ 100,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งโดยสรุปเนี่ยกำลังไฟฟ้าขนาดนี้ก็จะลดค่าใช้จ่ายให้กับโรงพยาบาลได้เดือนละประมาณ 30,000 บาท นะครับกับผมในฐานะของตัวแทนของโรงพยาบาลเขาชัยสน และก็ ประชาชนของชาวเขาชัยสนนะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ดูแลโครงการในครั้งนี้ แล้วก็พันธมิตรภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับสำหรับความตั้งใจแล้วก็ความทุ่มเทในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ทำให้การติดตั้งโซลาร์เซลล์ในครั้งนี้สำเร็จและลุล่วงไปด้วยดีนะครับ นอกจากที่โรงพยาบาลและก็พื้นที่ของอำเภอเขาชัยสนเนี่ยจะได้รับพลังงานสะอาดและพลังงานที่ยั่งยืนนะครับ ส่วนสำคัญคงเป็นส่วนที่เป็นของคุณภาพชีวิตของชาวอำเภอเขาชัยสน จะดีขึ้นเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเงินส่วนนี้เราต้องจ่ายในส่วนของค่าไฟฟ้า แต่เมื่อค่าไฟฟ้าลดลงไป 30,000 ต่อเดือนนะครับ ปีหนึ่งก็ 400,000 กว่าบาท ซึ่งเงิน 400,000 กว่าบาทเนี่ยสามารถพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงศักยภาพโรงพยาบาลได้อย่างมากนะครับ และไม่ใช่ได้แค่ปีเดียวนะครับ ยั่งยืนในขั้นของ 10 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นในคูณระยะเวลา 10 ปีแล้วก็แบบงบประมาณที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้จะไปส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนนะครับ การเข้าถึงการรับบริการคุณภาพเครื่องมือแพทย์ศักยภาพในการบริการก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งทำให้ประชาชนในอำเภอเขาชัยสนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนกับผมในตัวแทนของอำเภอเขาชัยสนขอขอบคุณพันธมิตรทุกท่านและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเป็นอย่างสูงขอขอบพระคุณณที่นี้ครับ
ค่ะ